สวัสดีครับ น้องปิณทานอะไรวันนี้ลูก
น้องปิณน้องปิณทานอะไรคะ
ไอซี
ไอครีม ไอครีมที่ปิณทานสีอะไรคะ
พิงค์ค่ะ
พิงค์ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากพูดก่อน
โอ้ดึงเลย โอ้โห
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
อีกไหมคะ
เอาอีก
เอาสีอะไร เอาสีไว้หรือสีกรีน
จริง
เอากรีน
กิน เอา เอาอีก เอาเช็ดปากก่อน ปิณเช็ดปากก่อน เช็ดปาก เอา เอาผ้าขึ้นมาเช็ดปาก โอเค โอ้โหคุณแม่ใจดีมากเลย วันนี้น้องปิณทานไอติมอร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อร่อยโอ
แอนแอ้นแอนจ้าก่อนจ้าพี่จ๋าด้วย
จ้า
โอเค
อันนี้เป็นไอติมอะไรคะคุณแม่
ไอติมไมโล
ว้าว แต่คุณแม่มีซองไหมเอามาซองมาโชว์หน่อยที่
อ่ะได้เลย
ที่ยังไม่แกะคุณแม่เอามาโชว์พี่ๆหน่อยว่า
แกะหมดแล้ว
เลอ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 
วันนี้น้องปิณกินอันนี้ค่ะ
อ๋อ ไอติมไมโล
ไอติมไมโล ว้า ว
ว้าว มา วันนี้น้องปิณกินไอติมอร่อยไหมคะ อร่อย
โอ้ยอลิกินอะไรเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมัน
ให้แม่ช่วยกินไหม
ไม่ช่วยมัมมั้ย
ให้แม่ช่วยมามาไหม
มัม
อ่ะป้อนแม่หน่อยป้อนแม่หน่อยป้อนแม่หน่อย อ่ะแบบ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 
อร่อยมากค่ะ ปิณกินเลย พี่ก็กินให้พี่กินด้วย
อ่ะพี่ พี่ โอเคอ่ะป้อนพี่หน่อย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  อู้ห
อ่ะป้อนแม่คำนึงป้อนแม่คำนึง
ู อ่ะมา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 น้องปิณขาไอติมที่น้องปิณถืออยู่
กินแล้วเย็นมาก
สีอะไรคะ
ไว้
เอาไว้ข้างในสีไว้ข้างนอกสีอะไรลูกข้างนอกสีอะไรคะ
ใช่เลย สีอะไรดูดีๆ สีบาว
ว้าว
อาบาว
บาวค่ะอ่ะรีบกินเลยค่ะเดี๋ยวหกค่ะ
รสชาติเป็นไงคะไอติมรสชาติเป็นไงคะ
เออหนูรีวิวหน่อยสิรสชาติมันเป็นยังไงบ้าง
รสชาติเป็นไงลูก
อร่อย
โอ้โหเสียงแบบกรอบแกรบกรอบแกรบเชียว
พูดก่อนอร่อย หวาน อ่ะพูดก่อนหวาน
ไว้
มัน
<laughs>
มัน
ไม่
โอเค ไหนทำไหนทำหน้าตาอร่อยกินไอติมยังไงให้ให้พี่ๆโชว์สิ
เออโอ้
อุ้ย ไหนไหนไหนป้าปาไม่เห็นชัดๆเลยขอชัดๆได้ไหมคะ
กินหน้าตาอร่อยอร่อยทำไงลูก กินไอศครีมอร่อยทำไงคะ
ทำไงคะ
ทำหน้ายังไงคะ
ทำหน้าไงให้ดูหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โห นี่หน้าร้อนนะคุณแม่เนาะ
ใช่ เย็นค่ะ
เย็น
กินไอศครีมจะมีรสชาติเย็น
อ่า
หวาน ใช่ไหมลูก
แล้วก็อะไรคะ
จริง
เย็น
เย็น เย็นมากไหมคะ เย็นมากไหมคะลูก
เย็นมากบอก
โอ้โห
บอกพี่แล้วเย็นมาก
กินต้วยต้วยเลย แล้วทำหน้ากินไอติมอร่อยให้ดูอีกทีสิ ทำยังไงคะ หน้ากินไอติมอร่อยทำไงลูก
อืมนี่ทำงี้ทำงี้ กินไอศครีมอร่อยทำไง
เอาไว้
เอาไว้
ไว้หมดแล้ว น้องกินไว้หมดแล้วไงคะอ่ะกินก่อนกินกินสีนี้ให้หมดก่อนอร่อยอันนี้อร่อยเอามัมเลย
ไว้
ไว
เอาไว้ โอ้เค มีไว้ด้วยนะครับ ข้างในเป็นสีไว้ โอ้โห
อู้หู
งับ อือหือ
ฟินไหมคะฟินไหมคะ
อืมเย็น
เย็น
โอเค
เย็นลูกเย็นอ่ะรีบหม่ำค่ะหยดแล้วค่ะ
อ่ะป้อนแม่หน่อย ป้อนแม่หน่อย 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 แบบยำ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 แม่กินไอติมแล้วเป็นไงบุ๊ก
แข็งเลย
แข็งเลย
เขียง
แข็งพี่ทำแข็งที่ทำแข็งยังไงลูก
เขียง
แข็ง ทำแข็ง พี่ทำแข็งงี้
เอาแข็ง กินไอติมแล้วแข็งมากเลย
โอเค
เย็นมาก
เย็นมากไหมคะ
เย็นมากกว่าพี่จ๋าเดี๋ยวดูหกแล้วลูก
เย็นมากเลย
ไปไหน
ไปไหน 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 มานี่ก่อน มานี่ก่อน จะไปไหน เอาอะไรมาโชว์พี่ๆเนาะ
เอาอะไรมาโชว์คะเอามากิน
เอาจะป้อนไดโน เอามาป้อนตรงนี้ มาป้อน นั่งป้อนตรงนี้ค่ะลูกอ่ะ น้องปีนขา น้องปีนขามานั่งป้อนตรงนี้เดี๋ยว
อ่ะเอาไอ้นกมาตัวหนึ่งมากินไอ้ครีมเนี่ย
อ่ะมาป้อนไดมินตรงนี้
ไปพี่จ๋าดูด้วยไป
นั่งตรงนี้ค่ะ
ไป
อ่า มานั่งตรงนี้นั่งประจำที่ค่ะ นั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะกินข้าวค่ะ โอเค
อร่อยไหมคะไอ้หนูบอกอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
นัว
อโนก็อร่อยปินก็อร่อย
โอเค โอ้ยกินวันนี้ไอ้กินไอติมเก่งมากมากเลย
กินเก่งไหมคะ อืม
โอ้ยเริ่มเริ่มแล้วคุณแม่
อร่อยมาก เลอะแล้วค่ะ
เริ่มเลอะแล้วค่ะ
เอาแม่แม่
อ่าแม่แม
เอาแม่แม่ช่ว่ยแม่แม่ช่วยอ่ะลูกเช็ดมือก่อน
โอเค อ่ะ มาทานไอติมบ๊ายบายพี่ก่อนไปกินไอติมต่อนะคะ น้องปิน เอาบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
ไว
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระ
ดิง
ดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งให้น้องปินด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าน้องปินมากินไอติมโชว์พี่ๆอีกใหม่นะคะ
ละลายหมดแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มนะคะ ยิ้มพี่เป็นยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มหรือยังคะ
ยิ้มนะ
โอเค